องค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องนะคะร่วมกับหน่วยงานและองค์กรภาคเอกชนนำมวลชนร่วมปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถค่ะ วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าที่จบ3ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องหน่วยรักษาป่าฐานตางานจบ3และชมรมหมอเวชคนรักช้างได้จัดให้มีพิธีปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 โดยมีนายรณชัยพุ่มเจริญนายอำเภอแก่งหางแมวเป็นประธานและนายเดชจินโนรสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 เป็นการแก้ไขปัญหาช้างป่าที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเนื่องจากช้างป่าจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาอ่างฤาไนซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อ 5 จังหวัดออกมาหากินใกล้ชุมชนที่อยู่อาศัยของราษฎรเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งความปลอดภัยของสัตว์ป่าการปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าในครั้งนี้จึงถือเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาช้างป่าได้ในระดับหนึ่งในอนาคตทางอำเภอแก่งหางแมวได้วางแนวทางแก้ปัญหาช้างป่าด้วยการทำรั้วกั้นช้างเพิ่มในจุดที่ไม่สามารถขุดคูคลองกั้นช้างได้รวมทั้งหาแนวทางนำช้างป่าที่ออกมาหากินใกล้ชุมชนกลับคืนสู่ป่าให้ได้เร็วที่สุดตามรูปแบบแก่งหางแมวโมเดลทางด้านนายเฉลิมพลศักดิ์คำประธานชมรมหมอเวชคนรักช้างจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าทางชมรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้วางแผนช่วงฤดูฝนนี้จะขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารในถิ่นอาศัยของช้างป่าให้สมบูรณ์ขึ้นโดยจะมีการนำเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือบินโปรยเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดในพื้นที่ตะเข็บป่าให้ช้างป่ามีอาหารพอกินจะได้ไม่ออกมารบกวนกัดกินพืชสวนพืชไร่ของชาวบ้าน สำหรับการปลูกพืชอาหารครั้งนี้เป็นการปลูกหญ้าเนเปียในพื้นที่ตะเข็บป่ารวม 7 ไร่และจะมีการขยายพื้นที่ปลูกให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นมีกลุ่มพลังมวลชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นทหารตำรวจนักเรียนมาร่วมปลูกจำนวนมากท่ามกลางการเฝ้าระวังอันตรายจากช้างป่าที่หากินใกล้พื้นที่ปลูกอย่างเข้มงวดค่ะ